อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มา ให้ดูอีกคันนึงนะครับอันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ตอนนี้ลูกค้าขับไปบอกความร้อนขึ้นสูงนะครับ ดีดับเครื่องทันนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ เป็นที่ท่อนะครับท่อ หม้อน้ำ ตัวบนแล้วก็ตัวล่างอ่าตัวนี้นะครับตัวล่าง หลุดนะครับดีลูกลูกค้าดับเครื่องทันนะครับอ่ามีโชคอย่างดีนะครับ เครื่องไม่พังนะครับอ่าตอนนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ของเก่าท่อมัน สั้นไปหน่อยนึงครับอยู่ประมาณนี้ นะครับพอ ความร้อน ในท่อ มันมีแรงดันอยู่นะครับในท่อ น้ำอย่างเงี้ยมันจะมีแรงดันนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานครับ ทำให้เกิดแรงดันทำให้ท่อ มันถอยได้นะครับแล้วก็ท่อคืออาจจะใหญ่ ไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาเลือกท่อนะครับให้ให้เลือกท่อที่พอดีกับตัวคอหม้อน้ำนะครับได้ดีเน้นเป็นของแท้ไปเลยนะครับ อ่าจะจะได้ไม่หลุดนะครับอ่านี่คือ ใส่ให้เรียบร้อย นะครับโชคอย่างดีนะครับว่า ยังดับเครื่องทันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเทสแล้วก็เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ปกติอ่านี่ก็ดีปิดเครื่องไล่น้ำไปก่อนนะครับตอนนี้ อ่าอุณหภูมิน้ำเก้าสิบห้านะครับพัดลมทำงานปกตินะครับตอนนี้ อ่า อุณหภูมิอุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับ พัดลมทำงานนะครับตอนนี้คือระบบระบายความร้อน ถือว่าปกติแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากเราทำการ เปลี่ยนท่อน้ำ หม้อน้ำนะครับให้ลูกค้าไปนะครับท่อบนล่างเลยนะครับ ลูกค้าท่อหลุดมานะครับดีนะครับดับเครื่องทัน <coughs> ทำให้ก็จะหมดเยอะกว่านี้นะครับอันนี้คือเสียราคาหลักร้อยเองนะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิ ขึ้นปกติ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกติแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับลูกค้าดับเครื่องทันนะครับดีลูกค้าเห็นเกจความร้อนก่อนนะครับ โชคดีไปนะครับ เราทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็ เวลาเราขับรถนะครับ ต้องคอยสังเกตนะครับ เกจความร้อนอ่านะครับ เกจความร้อนด้วยนะครับ ต้องคอยระวังดูดีๆนะครับ อย่างเคสนี้ก็คือ ลูกค้าดับเครื่องทันครับ เห็นเกจความร้อน วิ่งขึ้นจนสุดเลยนะครับ ถึงขีดแดงนะครับ ดีดับเครื่องทันครับ ก็เลย เสียเงินไม่เยอะนะครับ เสียแค่ค่าเปลี่ยนท่อแล้วก็ค่าท่อยางแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคันนี้ก็ โอเคแล้วครับ เตรียมส่งงานนะครับผม ขอบคุณครับ